รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้น ปวงชนทุกคนคือไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยเมืองไทยที่รักค่ะ หน่วยเมืองไทยที่รักในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ธงชาติไทย ดอกไม้ประจำชาติไทยและสัตว์ประจำชาติไทย ลักษณะของประเทศไทยและแผนที่ประเทศไทยค่ะ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินหมายว่า พระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย จากเพลงที่เด็กๆได้ฟัง เรามารู้จักธงชาติไทยกันค่ะ ธงชาติไทยจะมีทั้งหมด 5 แถบ 3 สีค่ะ มีสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงบ่งบอกถึงชาติ สีขาวบอกถึงศาสนา และสีน้ำเงินบ่งบอกถึงพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักดอกไม้ประจำชาติไทย และสัตว์ประจำชาติไทยกันค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทย คือดอกราชพฤกษ์มีสีเหลือง และสัตว์ประจำชาติไทยก็คือช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นแผนที่ประเทศไทยไหมคะ ต่อไปเรามารู้จักลักษณะและแผนที่ของประเทศไทยกันค่ะ แผนที่ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายกับขวาน แบ่งออกเป็น 6 ภูมิภาค ตามการแบ่งของคณะกรรมการภูมิศาสตร์แห่งชาติ ประกอบไปด้วย ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆเล่นเกมปริศนาคำทายประเพณีอะไรเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ จากรูปภาพและกิจกรรม เด็กๆคิดว่าเป็นประเพณีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ประเพณีลอยกระทงค่ะ จากรูปภาพและกิจกรรม เด็กๆบอกได้ไหมคะ ว่าเป็นประเพณีอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ จากภาพและกิจกรรม เด็กๆคิดว่าเป็นประเพณีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ประเพณีสงกรานต์ค่ะ จากภาพและกิจกรรม เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเป็นประเพณีอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ประเพณีบุญผะเหวดค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกหมดเลยใช่ไหมคะ นอกจากประเพณีที่คุณครูได้นำมาเล่นเกมในปริศนาคำทายแล้ว เด็กๆรู้จักประเพณีอะไรอีกบ้างคะ ในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ก็จะมีประเพณีที่แตกต่างกันออกไป ตามวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นและภูมิภาคนั้นๆค่ะ ก่อนจากกันคุณครูมีใบงานกิจกรรมให้เด็กๆได้ไปทำ on hand ที่บ้านด้วยนะคะ คุณครูหรือผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับห้องเรียนครูจารุวรรณหน่วยเมืองไทยที่รัก ในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจารุวรรณ ธฤตธนนันท์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซำยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ค่ะ จากที่ได้รับชมเป็นวิดีทัศน์เพื่อการเรียนรู้สู่การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งได้ทำการถ่ายวิดีโอในแต่ละหน่วยการจัดประสบการณ์ แล้วอัปโหลดลงใน YouTube เพื่อส่งลิงก์เข้าไปในห้องเรียนกลุ่มผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองได้เปิดวิดีโอให้เด็กๆได้เรียนรู้ตามหน่วยการจัดประสบการณ์แบบ On Demand ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังมีความรุนแรงและแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนบ้านซำยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 หยุดเรียนในระบบออนไซต์ และให้คุณครูประจำชั้น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตามความเหมาะสม ในระดับชั้นอนุบาล 3 จึงจัดรูปแบบการเรียนรู้ให้กับเด็กในรูปแบบ On Demand และเสริมด้วยลิงก์ใบงานกิจกรรมใต้คลิปวิดีโอ ให้ผู้ปกครองได้ปริ้นเป็นเอกสารให้เด็กๆได้ทำที่บ้านด้วย กรณีที่ผู้ปกครองไม่มีคอมพิวเตอร์ เครื่องปริ้นครูประจำชั้นได้ทำเป็นรูปแบบ On Hand ไปให้ที่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางการรับชม On Demand ครูได้ตั้งกลุ่มห้องเรียนชั้นอนุบาล 3 ปีการศึกษา 2564 และเชิญผู้ปกครองทุกท่านเข้าอยู่ในกลุ่มชั้นเรียน เพื่อรับลิงก์วิดีโอหน่วยการเรียนรู้การจัดประสบการณ์ และลิงก์ใบงานกิจกรรมค่ะ สำหรับการวัดและประเมินผลนักเรียน ผู้ปกครองส่งผลงานนักเรียน และกิจกรรมให้คุณครูดูในกลุ่มข้อความ และนำเอกสารมาส่งที่โรงเรียนทุกสัปดาห์ตามที่นัดหมายกัน นอกจากนั้นในส่วนของพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม ครูประจำชั้นได้จัดกิจกรรมบูรณาการกับวิถีชีวิต โดยร่วมประเมินกับผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองส่งภาพกิจกรรมการทำกิจกรรมที่บ้านมาให้คุณครูดูด้วย การวัดผลประเมินผลความสำเร็จของนวัตกรรม และรูปแบบการสอนแบบ On Demand ดูได้จาก ผลงาน ใบงานนักเรียน ภาพกิจกรรม การมีส่วนร่วมที่ผู้ปกครองส่งมาให้ครูประจำชั้น แบบสอบถาม และการสัมภาษณ์ความพึงพอใจของผู้ปกครอง เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงและแก้ไขรูปแบบการสอน การพัฒนานวัตกรรมให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยตัวเรา สำหรับการนำเสนอนวัตกรรมการเรียนการสอนรูปแบบ On-Demandในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นางจารุวรรณ ธฤตธนนันท์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ